สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปิดหมู่บ้านสะปันป้องกันโควิด-19 หมู่บ้านในฝันของใครหลายๆคน ต้องบอกเลยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในรอบที่ 3 นี้ทำให้หลายๆแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องปิดตัวลงอย่างชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดล่าสุดหมู่บ้านสะปันหมู่ที่ 1 ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านหมู่บ้านในฝันของใครหลายๆคนที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวได้ออกมาประกาศปิดหมู่บ้านงดการท่องเที่ยวเช่นกันทางหมู่บ้านประกาศงดรับนักท่องเที่ยวภายนอกแบบไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้นโดยมีการนำป้ายประกาศมาติดด้านหน้าหมู่บ้านตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ